ทานด้วยกันค่ะ
วันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้นะครับ เรากำลังมาทานอาหารญี่ปุ่นกับเด็กญี่ปุ่นนะครับ <laughs> นะครับเนื่องในวันเกิดของเฮียปักนะครับ ก็คือตากล้องนี่เองนี่ แล้วก็มีอาม่าบุญสูคุณแม่ที่นวลนะครับ ขณะนี้กำลังทานอยู่ที่ร้านซินเส้นนะครับ อืม ก็บอกว่า อร่อยมกมวก <coughs> อร่อยมากๆนะครับ อันนี้คือสภาพ สภาพนะครับ <laughs> สภาพที่เหลือนะครับ นี่ ส่วนอันนี้คือพิซซ่าญี่ปุ่น ครับผม
อันนี้มันจะออกเปรี้ยว
สลัดอะโวคาโดนะครับ แล้วก็รวมมิตรนะครับ ซูชิเทมปุระ วาซาบิ ปลา โอ้เยอะแยะเรียกไม่ถูกนะครับ เยอะมาก นี่ เขาบอกว่าเห็นอย่างนี้นะ อิ่ม สุดๆ นี่บรรยากาศในร้านก็ สวยงาม นี่ครับผม เย้ นี่น้องแป้งเพิ่งไปตัดผมทรงใหม่นะ เพื่อ เพื่อร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
อ่ะหันมาที
<laughs> จูออนผีญี่ปุ่น <laughs>
ผิดค่ะ